ตอนที่ 9 จากลา กิเยโมยังคงพยายามที่จะดึงสติของนันดอร์แต่การกอบกู้สมองนั้นต้องใช้เวลานานกว่าที่คิด ส่วนนันดอร์นั้นรู้สึกผิดหวังในตัวของเพื่อนๆมากที่หลงเชื่อคำพูดของข้ารับใช้ ทั้งที่หลายปีมานี้เขาเป็นคนเดียวที่ทำให้บ้านหลังนี้เป็นปึกแผ่น ในขณะที่นัดจาคอยขัดแข้งขัดขา คอยล้อเลียนเขา หัวเราะเยาะกับความรักของเขา ซึ่งมันทำให้เขาเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส แล้วยังเรื่องงานในสภาแวมไพร์พอเขาสั่งให้นัดจาทำอย่างหนึ่ง เธอก็จะคอยทำอีกอย่างหนึ่ง ส่วนลาสโลก็ยังขี้เกียจที่สุด เป็นคนที่คาบจ้อนเงินจ้อนทองมาเกิด แล้วก็ยังไม่เคยช่วยยกมือช่วยเขาด้วยซ้ำ สนใจก็แค่การหาความสุขให้ตัวเอง ส่วนโคลินโรบินสัน เขาจำชื่อหมอนี่ไม่ได้ด้วยซ้ำ ถ้าไม่ได้จดไว้ในกระดาษ และที่น่าแค้นใจที่สุดคือกิเยโม ทั้งๆที่เขาได้เจอที่ที่มีความสุข กิเยโมกลับลากเขากลับมาลงนรกในบ้านหลังนี้ ตอนนี้เขารู้สึกเบื่อและเหนื่อยที่จะเบื่อและเหนื่อยแล้ว เขาจึงตัดสินใจเลือกทางออกสุดท้ายสำหรับปัญหานี้ นั่นคือการเข้าสู่ห้วงนิทรา การเข้าสู่ห้วงนิทรา หรือการจำศีลของแวมไพร์นั้น คือสิ่งสุดท้ายที่แวมไพร์ที่สิ้นหวังที่สุดจะทำ เป็นหนทางในการหลุดพ้นจากยุคเลวร้ายในประวัติศาสตร์ ซึ่งแวมไพร์อาจจะเข้าสู่ห้วงนิทรายาวนานถึง 50-100 ปี หรือในกรณีที่แย่ที่สุดก็อาจจะยาวนานถึง 300 ปีเลยทีเดียว เป็นหนทางที่แย่กว่าความตาย ผู้ที่เข้าสู่ห้วงนิทราจะตกอยู่ในความมืดมิดที่ไร้ความฝัน แล้วพอตื่นขึ้นมาก็จะอ่อนแอ น่าสงสาร มนุษย์ที่รู้จักทุกคนก็จะตายจากไปก่อนแล้ว แวมไพร์ที่รู้จักก็กระจัดกระจายแยกย้ายไปคนละทาง และเริ่มชีวิตใหม่อย่างโดดเดี่ยว ช่างเป็นมาตรการที่สิ้นหวังที่สุดของแวมไพร์ และแวมไพร์คนอื่นๆ ก็ต้องเคารพในการตัดสินใจนี้ ทุกคนในบ้านต่างโศกเศร้าเสียใจกับการตัดสินใจครั้งนี้ของนันดอร์ โดยเฉพาะโคลินโรบินสันที่ดูจะเสียใจมากกว่าใคร เพราะคืนนี้เขากำลังจะจัดปาร์ตี้วันเกิดครบ100 ปีของตัวเอง จึงอดคิดไม่ได้เลยว่าที่นันดอร์ตัดสินใจแบบนี้ เพราะไม่อยากมางานวันเกิดของเขา แต่นันดอร์ก็กล่าวปลอบใจอย่างอ่อนโยนว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้น เขาไม่รู้ไม่สนด้วยซ้ำว่าวันนี้เป็นวันเกิดของโคลินโรบินสัน คำพูดของนันดอร์ทำให้โคลินร้องหนักกว่าเดิม เมื่อร่ำลาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ถึงเวลาเข้าสู่ห้วงนิทราอันยาวนาน กิเยโมทำการปิดฝาโลง ดับไฟ และเอาไม้ตอกปิดประตูอย่างแน่นหนา เพื่อไม่ให้มีใครมารบกวนการหลับไหลชั่วกาลนานของนันดอร์ได้อีก แต่แล้วในขณะที่บรรยากาศในบ้านกำลังเศร้าโศกไม่หาย ป้านำทางก็โผล่หัวมา ป้ามาเพื่อแจ้งข่าวกับทุกคนให้เตรียมตัวต้อนรับคณะผู้แทนจากโลกเก่า ที่จะมาตรวจสอบในการทำหน้าที่ผู้นำการบริหารสภา เรื่องนี้นับเป็นเกียรติอย่างสูงที่ถึงจะน่ารำคาญแต่ก็ยังถือว่าเป็นเกียรติ นัจจาฝันมานานแล้วว่าจะได้เจอคนสำคัญสำคัญ มีครั้งหนึ่งที่เธอได้เจอคนเก็บขยะมาแจกขยะให้กับเด็กๆ และก็แจกลายเซ็น เด็กๆก็ดีใจแล้วก็เต้นรำกันอยู่3 เดือน งานนี้จึงน่าตื่นเต้นมากสำหรับเธอ แต่ทว่าป้าไม่ได้ให้เวลาพวกเธอเตรียมตัวมากนัก เพราะว่าพวกคณะผู้แทนกำลังจะมาถึงในอีก2 ชั่วโมงนี้แล้ว นั่นเท่ากับว่าจะต้องต้อนรับคณะผู้แทน พร้อมกับแขกที่จะมางานปาร์ตี้วันเกิดของโคลินโรบินสันพร้อมๆกัน และปัญหาใหญ่อีกเรื่องก็คือ ผู้นำร่วมของสภาแวมไพร์ดันเข้าสู่ห้วงนิทราไปแล้ว1คน ด้วยเหตุนี้กิเยโมจึงต้องงัดประตูปลุกนันดอจากการหลับไหลไปได้ 30 นาทีโดยประมาณ นันดอตื่นขึ้นมาในสภาพงัวเงีย เขารู้สึกว่าเวลา 800 ปี ช่างผ่านไปอย่างรวดเร็วราวกับ 30 นาที แถมกาลเวลาอันยาวนานก็ยังทำร้ายกิเยโมจนสภาพแย่กว่าตอนที่เขาจะหลับ นันดอหัวเสียอย่างแรง เมื่อได้รู้เรื่องราวทั้งหมด เขาอยากสละตำแหน่งผู้นำมอบให้นัจจาเป็นคนเดียวไปเลย ลาสโลเสนอให้นันดอยืดเวลาการเข้าสู่ห้วงนิทราไปอีก 2-3 วัน เพื่อจะได้ไม่พลาดงานวันเกิดของโคลินโรบินสัน แต่ทำไมเขาจะต้องสนใจด้วยล่ะ นันดอจึงเสนอวิธีที่ดีกว่า โดยการให้นัจจาบอกไปว่าตัวเขาเป็นภัยต่อความมั่นคงทำให้เธอต้องตัดสินใจฆ่าเขาทิ้ง พวกคณะผู้แทนน่าจะชอบเรื่องอะไรแบบนี้อยู่แล้ว เมื่อตกลงกันได้ นันดอก็ขอตัวไปเข้าสู่ห้วงนิทราอันแสนยาวนาน ไร้กาลเวลาของเขาอีกครั้ง กิเยโมดับไฟในห้อง เอาไม้ตอกปิดประตูไว้ เพื่อไม่ให้มีผู้ใดมารบกวนห้วงนิทราของนันดอได้อีกต่อไป ในที่สุดทุกคนก็เตรียมตัวทันเวลา และตอนนี้คณะผู้แทนก็เดินทางมาถึงแล้ว คนแรกคือคุณหญิงคามิล่าเดอมอเน่ เธอมีอายุถึง 1,000 ปี และว่ากันว่าเคยมีอะไรกับม้ามาแล้ว คนต่อมาคือโดมินิคัสจอมโหด ว่ากันว่าเขาเป็นคนวางเพลิงห้องสมุดแห่งอเล็กซานเดรีย และเขาไม่ได้มาคนเดียว แต่ควงมนุษย์เมียสาวสวยมาด้วย และคนสุดท้ายคือควิน แวมไพร์ผู้ยิ่งใหญ่ มือขวาของดีคอนฟรอสแห่งบ้านเอเลบัสจากเรื่องเบรด ซึ่งรับบทโดยโดนัลด์โลกตอนที่ถ่ายหนังเรื่องเบรด เขายังไม่ได้เป็นแวมไพร์แต่มันก็ทำให้เขาตกหลุมรักไลฟ์สไตล์แบบนี้ จนมากลายเป็นแวมไพร์อย่างทุกวันนี้ ในที่สุดปาร์ตี้เลือดต้อนรับคณะผู้แทนพ่วงกับปาร์ตี้วันเกิดของโคลินโรบินสันก็เริ่มขึ้น กิเยโมเสิร์ฟนักเก็ตไก่ พร้อมกับสปาเกตตี้ให้กับมนุษย์แฟนสาวสวยของโดมินิคัส ส่วนแวมไพร์คนอื่นๆ ก็สามารถเรียกบอยมนุษย์มาดื่มเลือดสดๆได้ตามที่ต้องการ แบบที่โดนัลด์โลกกัดคอบอยคนหนึ่ง แล้วส่งต่อให้แวมไพร์คนอื่นๆได้ชิมต่อๆกัน ทุกอย่างราบรื่นดี จนกระทั่งคุณหญิงคามิล่าถามหานันดอ นัจจาจึงต้องรีบแก้ตัวไปตามที่เตรียมกันไว้ก่อนหน้านี้ คณะผู้แทนต่างชื่นชมในความโหดเหี้ยมเด็ดขาดของนัจจา แต่เพื่อแสดงความเคารพต่อผู้พ่ายแพ้ พวกเขาจึงขอดูศพของนันดอด้วยตาตัวเอง ด้วยเหตุนี้ กิเยโมจึงต้องรีบไปงัดประตูอีกครั้ง และครั้งนี้ยังไม่ทันเคาะฝาโลง นันดอร์ก็เปิดฝาออกด้วยตัวเองด้วยอารมณ์เซ็งๆ กิเยโมเล่าเรื่องที่คณะผู้แทนจะมาดู และขอให้นันดอร์แกล้งนอนเป็นศพอยู่นิ่งๆ ซึ่งนันดอร์ก็สวนว่า แล้วทำไมไม่ให้มาดูตอนเข้าสู่ห้วงนิทราล่ะ เพราะมันเป็นสภาวะที่ใกล้ความตายจนไม่มีใครแยกความแตกต่างได้ที่สุดแล้ว แล้วก็ไม่มีใครบังเอิญตื่นขึ้นมาระหว่างการเข้าสู่ห้วงนิทราด้วย สุดท้ายแล้วนันดอร์ก็ยอมให้พวกโง่นั่นมาดูก็ได้ จะได้จบเรื่องสักที เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว นัจจาก็พาคณะผู้แทนเข้ามาในห้อง ทุกคนยืนดูศพของนันดอร์อย่างโศกเศร้า รำลึกถึงการเป็นนักรบผู้ยิ่งใหญ่ และการเป็นแวมไพร์ที่พอใช้ได้ของเขา เมื่อได้เผชิญหน้ากับความตายชั่วนิรันดร์แบบนี้ เรื่องน่าเบื่อหน่ายในชีวิตอมตะก็กลายเป็นเรื่องเล็กไปเลย มันทำให้พวกเขากลับมานึกถึงเรื่องใหญ่กว่านั้นอีกครั้ง และเมื่อพูดถึงเรื่องใหญ่ๆ มันก็ทำให้นึกถึงเรื่องของนันดอร์ เพราะนอกจากเขาจะเป็นนักรบที่โหดเหี้ยมไร้ความปราณีแล้ว ว่ากันว่าเขายังมีน้องชายที่น่าประทับใจที่สุดในโลกแวมไพร์อีกด้วย ทั้งความยาว ทั้งเส้นรอบวง ด้วยเหตุนี้ท่านคณะผู้แทนจึงต้องขอแอบดูสักหน่อย เพื่อจะได้เก็บเอาไว้เล่าให้รุ่นลูกรุ่นหลานฟังในภายภาคหน้า ท่านคณะผู้แทนล้อมวงพินิจพิจารณาน้องชายของนันดอร์ด้วยความพิถีพิถัน และพบว่ามันไม่ใช่อย่างที่คิด ขนาดก็ทั่วๆไป ไม่มีอะไรพิเศษกว่าชาวบ้าน ไม่ได้จะบอกว่ามันเล็กนะ บางทีมันอาจจะมีความหนาแน่นกว่าคนทั่วไปก็ได้ โดมินิคัสล้วงมือไปลูบคลำหำของนันดอร์อย่างแผ่วเบา และพบว่ามันมีน้ำหนักปานกลาง และค่อนข้างยืดหยุ่น สรุปคือก็ระดับกลางๆทั่วๆไปนั่นเอง เมื่อวิเคราะห์หำนันดอร์จนหนำใจแล้ว นัจจาก็ชวนทุกคนกลับไปที่งานเลี้ยงอีกครั้ง ปล่อยให้นันดอร์หลับต่อไปอย่างสงบตราบนานแสนนาน ในระหว่างที่ทุกคนสนุกสนานกับงานเลี้ยง ลาสโลก็ลุกขึ้นขอบคุณแขกที่มาในงาน และเพื่อให้ทุกคนจำได้ว่างานนี้พ่วงงานวันเกิดของโคลินโรบินสันด้วย นัจจาพยายามเปลี่ยนเรื่องพูด เพราะเห็นได้ชัดว่าไม่มีใครสนใจเรื่องนี้ แต่ลาสโลกลับไม่ยอมหยุดพูด เขายังคงเล่าถึงความประทับใจในตัวโคลินโรบินสัน เขารู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นเพื่อนกับโคลินโรบินสัน เมื่อพูดจบ นัจจาชวนทุกคนออกไปดูโชว์อึบสดที่เตรียมไว้ เมื่อคนอื่นๆออกไปจากห้อง เธอก็เข้าไปคุยกับลาสโล เธอไม่เข้าใจว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นกับเขา ไม่มีใครสนใจวันเกิดของโคลินโรบินสันด้วยซ้ำ และลาสโลก็บอกสิ่งที่ทำให้ทุกคนต้องตกใจ นั่นคือโคลินโรบินสันกำลังจะตายในคืนนี้ ลาสโลรู้เรื่องนี้มาหลายเดือนแล้ว ตั้งแต่ตอนที่ไปค้นข้อมูลในห้องสมุดแวมไพร์ เขาเจอข้อมูลของแวมไพร์พลังงานประมาณ 2-3 หน้าในหนังสือเล่มหนึ่ง ข้อมูลนั้นทำให้เขาช็อกมาก มันเขียนไว้ว่าแวมไพร์พลังงานจะมีอายุขัย 100 ปี เขาปกปิดเรื่องนี้ไว้ด้วยการฉีกหน้ากระดาษออก แล้วอ้างว่าจะเอาไปใช้รีดน้ำเชื้อ มันคงจะดีสำหรับโคลินโรบินสัน ถ้าไม่ต้องรู้เรื่องน่าเจ็บปวดนี้ ด้วยเหตุนี้เองในหลายตอนที่ผ่านมา ลาสโลจึงพยายามใช้เวลาอยู่กับโคลินโรบินสันเพื่อจะมอบความสุขในช่วงสุดท้ายของชีวิต ระหว่างที่พูดกันอยู่โคลินโรบินสันก็เดินกลับมาที่ห้องปกติแล้วเขาจะไม่มีทางพลาดโชว์อึบสดหรือกิจกรรมโคกมวยแบบนี้แต่คืนนี้เขารู้สึกท้องไส้ปั่นป่วนจึงจะขอตัวไปนอนก่อนความผิดปกตินี้หรือจะเป็นสัญญาณเริ่มต้นแห่งความตายกันแน่ทุกคนลงไปดูอาการของโคลินโรบินสันที่ห้องตอนนี้เขานอนแน่นิ่งใบหน้าอิดโรยแต่ยังคงตดได้อยู่ทุกคนพยายามทำดีกับเขาเต็มที่กิเยโมทนอยู่เฉยๆไม่ไหวจึงรีบวิ่งไปงัดประตูห้องนันดออีกครั้งคราวนี้กิเยโมไม่ทันส่งเสียงเรียกก็รู้เลยว่าใครงัดประตูเข้ามากิเยโมเล่าเรื่องความตายของโคลินโรบินสันและเขาคิดว่าทุกคนควรอยู่ด้วยกันในช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตทำให้นันดอต้องจำใจลุกขึ้นมาอีกครั้งแต่เมื่อนันดอลงมาถึงห้องของโคลินโรบินสันก็ดูเหมือนว่าโคลินจะตายไปเสียแล้วโคลินได้ตดออกมาเงียบๆอย่างนุ่มนวลก่อนที่จะจากไปแต่ถึงอย่างนั้นนันดอก็ไม่เชื่อว่าโคลินจะตายจริงๆเพราะหมอนี่เคยแกล้งตายเพื่อเรียกร้องความสนใจมา5 ครั้งแล้วดังนั้นไม่ว่ายังไงเขาก็ไม่เชื่อนันดอพยายามปลุกโคลินให้ตื่นขึ้นทั้งตบมือทั้งจักจี้แต่โคลินก็ไม่ตื่นสุดท้ายเมื่อเอามือจิ้มไปที่หน้าหน้าของโคลินก็แตกดังโพละโอเคไม่ได้แกล้งตายจริงๆด้วย